เบสท์ รักษ์วนีย์ โชว์หุ่นแซบสุดปัง เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ยูทูบเบอร์สาวสวย ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์ หลังจากที่มีสถานะโสด เธอก็ได้อวดหุ่นแซบโชว์ความสดใสน่ารัก ออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมอยู่บ่อยๆนั้น ล่าสุดเบสได้โชว์หุ่นเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำวันพีซสีสันสดใส โดยเบสได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า Good night เบาๆ คืนนี้ พรุ่งนี้เจอกันครับ หลังจากที่เบสได้โพสต์ออกไปนั้นทำเอาบรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ว่า ลงรูปที่ส่งมา และเบสได้ตอบกลับว่าพรุ่งนี้สิ ดึกแล้วเอาเบาๆก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า